สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้อยู่กับเด็กเบคอนทีวี <coughs> ช่างมันเรื่องเสียงไอ วันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกับปาล์มนั่นเอง คนเลเวลตัน ยังเดี๋ยวบอกเลเวลก่อนปาล์มเลเวลตัน ส่วนผมกากมากๆแปดร้อยห้าสิบเก้าอ่ะเริ่มกันเลยไม่ต้องรีรอ ไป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  ผลโอเปะหนึ่งหนึ่งกับผลน้ำแข็งที่ยังไม่เอาเวกเลยสัก skill เดียว ใช่ปะ บอกเลยไอ้ปาล์มโดนผลไปบอก อุ้ยโดน โดนแน่ๆ โซหนีโอ้ลืมลืม ป๊าบหลบทัน เสร็จ เสร็จ เสร็จเสร็จ เต็มเต็มมาบอกเลย เต็มเต็มเออมันไม่ตาย โอ้ไม่นะ แก เจ้าปาล์ม
บ่ละอันเท่าใดก็เอาดอก
แกจงตายซะ ว้าโอ้อ้าวตายเลย <laughs> ตายเลยเอ้ยเกิน เกินไป อืม อืมเอาเอาใหม่เอาใหม่มีสามรอบ ฮะ จะกลายเป็นคลิปสุ่มผลแล้วเนี่ยคลิปหนึ่งหนึ่งฮะ จะกลาย มังกร มังกรมังกรไก่ขอมังกรไก่ไก่อย่าวิ่งอย่า ถ้าวิ่งนะ ถ้าวิ่งนะตีนะถ้าวิ่งนะตีนะ หัวไล่หัวไล่ไก่ เอาไปไหนอะเฮ้ย เออข้ามเลยตาย เออ โง่ คลิปลัง ปามาเอาใหม่ มันคลิปสองนาทีแล้วนะเอาใหม่เอาใหม่มา มามามา บอกเลยนะว่าไอไอเจ้าหมอนี่มันเล่นตึงมาก มาเริ่มไอ้นี่มันเล่นตึงมากเลยมันได้คอมโบ เอ้ยจะไปไหนเนี่ย ไหนวะ เย้ เมื่อไหร่จะได้ พี พี เออฆ่ามันแดก ตาย ห้าวอ่ะห้าวอ่ะห้าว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 เออฆ่ามันฆ่ามัน มันจะมันจะช่องจะกลายเป็นช่องรังแกคนไก่อยู่แล้วเนี่ยเริ่ม โอ้มันเล่นระยะประชิดเล่นระยะมันมันเล่นระยะประชิดอ่ะ ปั๊บ โดนโดนโดนน้ำแข็งมันด้วย <laughs> รู้จักก้อนน้ำแข็งฟันได้บอก ไม่เกี่ยไม่เกี่ยเลย ปุ๊บอืมโดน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  อะไรโดน อะไรโดนโดน กลางมุมกลางมุม หายหาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตาย จุกจุกก่อน อาเซตอาเซต อืมโอ้ก็จะตายแล้วเล่นตึงอ่ะ ขนาดมันอ่อนให้แล้วเนี่ยจะตายแล้ว ใช้อะไรใช้อะไรใช่บ้านหาย โดเฟตัดบ้านแกไม่มีที่แอบแล้วฉันก็จะไม่มีที่แอบแล้วเติมไม่น่าจะหมด โอ้ยรู้หมดพอดีกำลังกด skill V เลย headshot เอาใหม่รอบรอบสามรอบสามเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วรอบนี้ เอาจริงแล้ว มาเลยมาเลย รอบนี้จะใช้หมัดแล้วนะ ต้องต้องหลบ แน่จริงแกก็ใช้ combo กับฉันได้ติดสี่แต่จริง <laughs> ถ้าติดขึ้นมาตายอ่ะ โอ้ไม่โดน อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยโซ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 โอ้โซไม่ทันเอา อืมว้าว ว้าว จังหวะนี้ต้องจุกอย่างเดียวแล้วโอ้ก็จะตาย ทำไมเลือดมันน้อยยังไม่ได้เล่นน้ำยังไม่ได้วอร์มเลย โอ้ ใช่ต้องซูมไกลๆ ไม่มันจะมีบั๊กอันหนึ่งอ่ะมันมันเป็นบั๊ก อ่าสักอย่าง อ่ะ ปามปาม เราทำอะไรดีอะคลิปนี้ไม่มีอะไรทำอีกแล้ว เออ ใครวะ เออเออ ใคร ไหนว่าโยรุ ไหนอ๋อเออโยรุแต่ที่รู้ รู้มัน ถ้ามันไม่โชว์ผลเราจะฆ่ามัน คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ เอาเฮ้ยมันหายไปไหนวะ เราจงฆ่ามันน่าจะมาซื้อ อี เอ็กซ์ พี คูณสองอะ อีเวนต์ยังไม่หมดเลย ตายโอ King เอ็กซ์ ดี ด้วยชื่ออย่างชอบเลย พามาฆ่าพระดีรออะไร ฆ่าพระฆ่าพระ ไอปลาเรามาหนึ่งหนึ่งกันต่อมา เริ่ม เริ่มเลยเริ่มเลย จะเอาจริงนะรอบนี้ไม่อ่อนให้ เออใช่ลืมไปถ้าใช้น้ำแข็งอะถ้า skill X กลางอากาศอะมันจะไม่ติด เข้าไปดูมามันไม่ติด ว้าวอีกแล้วว้าวอีกแล้วอ๋อเขาลืมเปิด พี พี ว่าแล้วทำไมใช้ skill C ไม่โดน ว่าแล้ว ใช่ อย่าเป็นทางดักทางนะ ครับโดน เอ้าเออใช่ ปังโดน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 คอมโบดักทาง โดนดักทางล่ะไอ้ โอ้มันมาแล้วโอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว คุมไปก่อนอ่ะจังหวะเนี่ยไม่รู้โดนหรือเปล่า คุมไปก่อนโดนไหมเนี่ย แก ลืมกลางรูม บ้านไหนบ้านไหนสองสามหลังแล้วเนี่ย อืมโดน ไม่ตอนไอปลาตอนแรกจะกด skill C ไว้มือลั่นไปโดน skill V แล้วมันพอดีจัดเลยอ่ะ อ๋อเอา stamina มันกระโดดไม่ติดเลย <laughs> ปิ้งจนน้ำแข็งตาย อืม ไม่ได้อัพดาบไปดาบกากมาก ผลนี่ตันอ่ะผลตัน ดาบอะไรอ่ะ เอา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 โอเปะคิดว่ามีคนเดียวเหรอคิดว่ามีคนเดียวเหรอ คนนี้ครบทุก skill นะไอ้กาก เฮ้ยปาล์มใครว่ามันด่าเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยมันมันด่าอะไรวะ ไอปาล์มไอไอไอเนี่ยมันด่าอะไรอ่ะ เนี่ยมันมันชื่อดีอะไรน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเนี่ย มันด่าเราเปล่าวะ ดีดีโอ้ยปาไปเนี่ยที่เราไปฆ่ามันอะพระอะ จำได้ปะแล้วมันด่าพวกเราอะ เฮ้ยเปลี่ยนภาษาไทยไม่ได้ ไทยดิ เดี๋ยว ใครตีวะ ใครตีวะ อย่าให้รู้นะ เอา เหมือนโดนลุมยังไงไม่รู้อ่ะฆ่ามันก่อนที่ไม่ไหว เออ รวมรวมพลังดูโอโอไป ว้าวอ้อจี้ แก โดน <laughs> กลางลุ่มกลางลุ่มจังหวะนี้กลางลุ่มกลางลุ่ม ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ติด <laughs> ติดกลับแล้วล่ะ นี่ คอมโบเก่าคอมโบเก่าคอมโบตอนนี้ยังเล่นสายดาบอยู่ คอมโบเก่า อยู่ไหนอ่ะหาไม่เจอ ว่าแล้วทำไมแพ้ลืมเปิดอาชีสังเกตก็ว่าอยู่ ก็ว่าอยู่มันแปลกๆ ใช่ โอเค ฉันแค่ลืมเปิดฮาคิสังเกตเฉยๆนะ ฉันแค่ลืม ฉันก็ลืมเปิดฮาคิสังเกตเฉยๆนะไม่มีอะไรหรอก ไม่ใช่เปิดฮาคิสังเกตปุ๊บชนะเลยนะ อุ้ยโดนน้ำแข็ง โซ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 ทัน อุ้ย อุ้ย stamina หมดไม่แฟร์ stamina หมด ไอ้ขี้โกง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ stamina หมด อืมไก่ เฮ้ยคิดไรออกแล้วเอาเอาดาบใหม่ดีกว่า เอาดาบเอาดาบเซเบอร์ดาบเซเบอร์เออดาบดาบนี้ดาบเซเบอร์ อยากไปเล่นกาวพีจัง เอ้ยเอ้ยเกมเกมโง่ๆแต่สนุกนะเฮ้ย อันนี้พูดมันมันเล่นมันมันเล่นแก้เหงาได้เลยอะ เพราะว่าถ้าเราเล่นแบบพวกเกมอังกฤษมันก็จะแบบหาคนไทย ไม่เจอบ้าง อืม เอลไอปาเอลซ่าเป็นเอลซ่าเหรอ เป็นเอลซ่าเหรอ ก็เอก็เอ็มเป็นน้ำแข็งแล้วก็แต่งตัวผู้หญิงอะเอลซ่าแน่นอนเลย เอลซ่า <laughs> เรียก ล้อเล่นล้อเล่นเรียกเรียกอย่างนี้เฉย เขาตั้งฉายาให้ดีกว่า King Ice ได้แล้วเด้อฉายาเนี่ย ตั้งฉายาแล้ว King Ice อ่ะฉายา King Ice ปิดรูมก่อน ปิดแล้วเปิดใหม่ เป็นไร เสียงมันจะทำให้คลิปดังไหมเด้อ อืมเฮ้ยมันตัด skill ulti ว่ะตัด skill ulti อุ้ยตายเลยเอาใหม่ไอ้ขี้โกงไอ้ขี้โกง อะไรไหนวะ ใครวะ ฆ่ามันดีไหมอ่ะลองลองดูดิตีมันเข้า โอ้มันไม่ได้เปิด พี พี เอ้ย ลองลองเขาจะลองเปิด พี พี แล้วฆ่ามันดู แป๊กตี เออใช่ป่ะ มาเรามา พี วี พี กันต่อ เริ่ม มีถือปืนด้วยเว้ย อยู่ใกล้ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ ปังอยู่อย่างนี้ก็โดนสิครับ อยู่อย่างนี้ก็โดนสิ ปัง แอปปิก ดูมาแล้ว ปังมาแล้ว combo เซเบอร์ก็ได้ ใช่ ขนาดขนาดเองไม่มียังชนะเขาได้เลยถ้าเองถ้าเองมีจะเหลือ ตายเลยเนี่ยเองยังไม่มียังชนะเขาได้เลย อืมซื้อดิ <laughs> ทำไมไม่เอารหัส คิว เอส เจ กลับมาวะรหัสเทพอ่ะ อืม อยู่ไหนไอคลิปมันยาวเฮ้ย เออได้ อืม รอบนี้เอาจริงอะนะ เปิด พี พี ก่อน ถ้า พี วี พี นับถึงหนึ่งคือเริ่มเลยนะ เอา ไอ้ขี้โกงเฮ้ยเฮ้ยปามปามหลัง เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยลุมเดี๋ยวช่วยลุม เสือก เสือกว่ะ โมจิคิดว่าเฟี้ยวเหรอ มีโมจิแล้วคิดว่าเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวมากเหรอ เออฟูรุโอ ปามสู้มันสู้มัน เอ้ยปามอย่าตีก็ดีแอร์ไลน์ก่อนแอร์ไลน์ อะไรอะไร มันอยู่ไหนอ่ะ โดนโดนไอ้ปามันโดนเขาแล้วไอ้ปาแอร์ไลน์ครับรับแอร์ไลน์เขา มาตีมันมาตีมันมาตีมันเร็ว ไปตายเร็วไปตายเร็ว ไปตายเร็ว ไปตายเร็ว โดนสองต่อโดน damage สองต่อไม่มี วะ มันเป็นแฟนเหรอ รู้ได้ไง อยู่ไหนอยู่ไหนมันหนี อ๋อมันไม่อยากเสียค่าหัวตกน้ำตาย แล้วก็ หรอ อืม ฆ่ามันฆ่ามันอย่าปล่อยอย่าปล่อยคนแบบนี้ไว้ มันไม่ มันไม่ได้เปิดอ่ะโง่ อ๋อไม่เปิดว่ะ มันฆ่าเขาไม่ได้เว้ยเขาพิ้วเกิน จัดหลี โอ้เปิดเปิดเปิดก่อนแล้วเป็นอย่างนี้อ่ะโอ้เออทำไมเป็นแบบนี้อ่ะครับโอ้เปิดเปิดก่อนนะ โอ้ สะทุนไอ้ปลามันเปิดก่อนใช่ไหมแล้วมันตายโอ้ เนี่ยโคตรเกลียดหญิงลีเลย มาเป็นคู่คู่รักเหรอ คู่รักเหรอ ไม่รอดนะครับไม่รอดนะครับคู่รักอ่ะ นาดิ อุ้ยน้ำแข็งตื่น เอามันเอาก่อนนะสตันดู อุ้ยลืมเปิดฮาคิ อยู่ไหนอ่ะ เอาตายโง่ โง่ กระจอกโอ้น้ำแข็งตื่นกระจอก ไม่ไปเล่นกาวพีชนะ เขาจบกันแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้าบ๊ายบาย อ่าอะไร ไม่จบ ไม่ คลิปคลิปมันยี่สิบนาทีแล้วแต่มันยาว